บทที่ 38 นางกิมไล้ ก่อนกลับสิงห์บุรี ท่านพระครูพาลูกศิษย์เข้าไปที่ร้านขายทองเมืองโคราช ท่านต้องการเลี่ยมพระสมเด็จกับพระนางพญา เพื่อให้นายวิโก้และภรรยาของเขาไว้เป็นที่ระลึก เป็นร้านขายทองที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของร้านแต่งกายสวยงาม ใส่เพชรทองเต็มตัว ท่านรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นสีกาผู้นี้ที่ไหน พยายามนึก หากก็นึกไม่ออก ข้างฝ่ายสีกาก็จ้องมองท่านอย่างรู้สึกอย่างเดียวกัน ในที่สุดผู้เป็นสมณะก็เอ่ยขึ้นว่า โยม อาตมาอยากจะเลี่ยมพระสักสององค์ จะรอรับไปเลยได้หรือเปล่า ขอดูพระก่อน ถ้าขนาดเท่ากับกรอบสำเร็จรูปที่เรามีอยู่ก็รอรับไปได้เลย ท่านมาจากไหนหรือจ๊ะ สตรีวัย40ถาม อาตมามาจากสิงห์บุรี โยมล่ะ เป็นคนโคราชหรือว่ามาจากจังหวัดอื่น หล่อนไม่ตอบ แต่กลับถามว่า บ้านท่านอยู่บางม่วงหมู่ใช่ไหม ทำไมโยมถึงรู้ล่ะ ถามพลางมองหน้าหล่อนอย่างพินิจพิเคราะห์ ชื่อเจริญใช่ไหม ถามเสียงห้วน คำถามของสีกาทำให้บรรพชิตนึกออก จึงถามกลับไปว่า เอ็งชื่อกิมไล้ใช่ไหม ท่านจำได้ นางสาวกิมไล้เป็นเพื่อนบ้านท่านเอง ก่อนท่านบวชหล่อนหนีพ่อแม่ไปเป็นโสเพณี ตาเสงกับยายชั้นโกรธลูกสาวมาก ถึงกับจะเอามีดเชือดคอตาย นางสาวกิมไล้เองก็โกรธบิดามารดา ที่จะฆ่าตน จึงประกาศออกมาว่าจะขอไปตายเอาดาบหน้า จะไม่กลับมาบางม่วงหมู่อีกแล้ว หล่อนหายหน้าหายตาไปตั้งแต่บัดนั้น ท่านบวชตั้งแต่เมื่อไร แล้วไปยังไงมายังไงถึงได้มาที่นี่ ถามอย่างยินดีไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้พบกับเพื่อนเก่า แล้วเองล่ะ ก็ไหนไปเป็นโสเพณีและทำไมถึงมานั่งขายทองอยู่ที่นี่ แทนคำตอบหล่อนกวักมือเรียกเท่าแก่ที่นั่งอยู่อีกมุมหนึ่ง เฮียมานี่แน่ พระองค์เนี้ยเป็นเพื่อนเก่าฉัน ท่านมาจากสิงห์บุรี บุรุษร่างอ้วนจึงลุกขึ้นเดินมายกมือไหว้ท่าน โยมเป็นสามีกิมไล้หรือ คนเป็นพระถาม ครับ เขาตอบพลางส่งสายตามองไปที่ภรรยาอย่างรักใคร่ ไปเจอกันได้ยังไงล่ะ รู้หรือเปล่าว่าเขาหนีออกจากบ้าน ท่านเลี่ยงข้อความที่ว่าเป็นโสเพณี ทราบครับ คือท่านครับ เขาเรียกว่าเป็นบุพเพสันนิวาสนะครับ ภรรยาผมเป็นมะเร็งตาย ผมก็ว้าเหว เลยไปเที่ยวซุกซนจึงได้เจอกิมไล้เขา ตอนนั้นฉันหากินอยู่ที่พิษณุโลก เฮียเขาไปไหว้พระพุทธชินราช แล้วก็เลยเจอกับฉัน เขาพักอยู่ที่โรงแรม ฉันก็ไปหากินที่โรงแรมแห่งนั้นตามประสาผู้หญิงโสเพณี หล่อนเล่าอย่างไม่อาย ก็ไม่รู้จะอายไปทำไมในเมื่อพระองค์นี้เป็นเพื่อนเก่าของหล่อน แล้วก็รู้กำพืชของหล่อนเป็นอย่างดี ส่วนฝรั่งที่มาด้วย คงฟังไม่รู้เรื่อง ครับ ผมเจอกิมไล้ที่โรงแรมที่พัก แล้วก็นึกรักในทันทีโดยไม่ได้รังเกียจ เขาเป็นผู้หญิงหากิน ผมบอกกับเขาว่าอย่ามามัวทำอย่างนี้เลย ไปอยู่กับเฮียดีกว่า เมียเฮียตาย มีลูกกำพร้าแม่อยู่2 คน ช่วยไปเลี้ยงดูลูกหน่อย กิมไล้เขาก็มากับผม ตอนนี้เรามีลูกด้วยกัน3 คน เรียนเก่งทุกคน ทั้งลูกแม่เก่า และแม่ใหม่ กิมไล้เขาดีมากครับท่าน เป็นแม่ที่ดี แล้วก็เป็นเมียที่วิเศษที่สุด เฒ่าแก่ร้านทองพรรณนาถึงคุณสมบัติของคู่ชีวิต คนที่สอง เอ็งโชคดีมากนะกิมไล้ เป็นโสเพณีแท้ๆยังกลายเพศ เป็นเศรษฐีได้ พูดยิ้มยิ้ม ใช่สิ ถ้าฉันไม่หนีออกจากบ้านจะได้เป็นเศรษฐีหรือ คิดแล้วก็ยังแค้นเตี่ยกับแม่ไม่หาย ลูกในไส้แท้ๆจะฆ่าจะแกงได้ลงคอ คอยดูนะ ฉันจะไม่กลับไปเหยียบบางม่วงหมู่อีกเลย แผ่นดินไม่กรบหน้าฉันจะไม่มีวันกลับ หล่อนพูดอย่างเครียดแค้น อย่าไปผูกโกรธเขาเลยกิมไล้เอ้ย ยังไงยังไงเขาก็เป็นพ่อเป็นแม่เอง ไม่มีเขา เองจะมานั่งหน้าแป้นแร้นอยู่อย่างนี้หรือ ท่านพระครูสอนเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงในการก่อน ก็คงจริงอย่างท่านว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ฉันจะวานท่านช่วยเอาเงินไปให้เขาหน่อย แต่อย่าบอกว่าเป็นเงินฉัน ท่านต้องสัญญาว่าจะปิดเป็นความลับ เอ็งจะให้ข้าโกหกหรือข้าทำไม่ได้หรอก ข้าเป็นพระจำเป็นต้องมีสมณสัญญา ถึงจะเป็นพระแท้ ท่านไม่ต้องโกหกก็ได้ เพียงแต่ไม่บอก ถ้าเขาถามว่าเงินใคร ท่านก็บอกไปว่าเจ้าของเขาไม่ให้บอก แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง แบบนี้ไม่บาปใช่ไหม คงไม่บาปมั้ง หรือเวโก้ว่ายังไง ท่านถามลูกศิษย์ที่มาด้วย ครับ ผมก็ว่าไม่น่าจะบาป หนุ่มต่างแดนตอบ อ้าว พูดไทยได้ด้วยหรือ กิมไล้ถึงกับอ้าปากค้าง รู้สึกอับอายฝรั่งตาน้ำข้าวผู้นี้ที่ล่วงรู้ความลับของหล่อน ผมเคยมาเรียนภาษาไทยที่นี่ครับ ภาษาไทยเป็นภาษาที่เรียนยากที่สุดในโลก ขนาดยากคุณยังพูดคล่องออกอย่างนี้ คุณเก่งจริงๆ มาจากประเทศอะไรครับ สามีนางกิมไล้ถาม เป็นครั้งแรกที่เขาสามารถพูดกับฝรั่งรู้เรื่อง โดยไม่ต้องเมื่อยมือ ผมมาจากประเทศนอร์เวย์ครับ แต่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศเดนมาร์ก พอจบจากเมืองไทย แล้วก็ไปสอนภาษาไทยอยู่ที่มหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์ก หนุ่มชาวต่างชาติตอบ ผมไม่รู้จักประเทศที่คุณพูดถึง ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน เคยได้ยินแต่ประเทศอังกฤษกับประเทศอเมริกา ประเทศฝรั่งเศสอีกประเทศหนึ่ง บุรุษวัย50ตอบ นี่เองจะให้ข้ายืนคุยอยู่อย่างนี้นะหรือ เมื่อยขาแล้วนะ จะไม่นิมนต์ให้นั่งเลยหรือไง ท่านพระครูต่อว่าต่อขานสีกาวัย40อุ๊ยตาย ฉันลืมไป มัวแต่ดีใจที่ได้พบเพื่อนเก่า นี่ถ้าท่านไม่ได้เป็นพระคงคุยกันมันกว่านี้ นางกิมไล้ว่า เองจะคุยให้มันยังไงก็ได้ ข้าไม่ถือ แต่ต้องนิมนต์ให้ข้านั่งก่อน งั้นก็เชิญข้างในดีกว่าเฮีย วันนี้เราปิดร้านสักวัน ฉันจะได้คุยกับท่านให้เต็มที่ นี่ก็ใกล้เพลแล้ว นิมนต์ฉันเพลที่นี่เลย เฮีย หรือช่วยไปซื้ออาหารที่ภัตตาคารมาถวายหน่อย ถือโอกาสทำบุญฉลองที่เราเป็นผัวเมียกันมาครบปีที่20พอดิบพอดี คนเป็นเมียสั่งการชอดชอด จ้าจ้า เฮียจะทำตามที่ลือสั่งทุกอย่าง นิมนต์ข้างในเลยครับ ผมขออนุญาตปิดร้านก่อน คนรักเมียว่า แล้วเรื่องเลี่ยมพระของอาตมาล่ะ ท่านห่วงธุระ ประเดี๋ยวผมจะจัดการให้ ท่านวางใจได้ครับ อยู่กันสองคนตายายหรือ แล้วลูกๆไปไหนหมด ภิกษุอคันตุกะถาม เมื่อเข้ามานั่งเรียบร้อยแล้ว ไปเรียนที่กรุงเทพจ้ะ เฮียเขามีลูกชายสองคน เกิดจากเมียเก่า พอฉันคลอดลูกเป็นผู้หญิงเขาดีใจใหญ่ แต่อีกสองคนก็เป็นผู้ชายอีก ลูก5 คนเลยเป็นผู้หญิงคนเดียว นางกิมไล้ตอบ แบบนี้ก็เรียกว่าลูกกลาง เป็นผู้หญิง คนหัวปีเป็นผู้ชาย คนเหนือนมกับคนสุดท้องเป็นผู้ชาย ใช่ไหมครับหลวงพ่อ หนุ่มต่างแดนถามเพื่อทดสอบความเข้าใจในสำนวนไทยของตน โอ้โห ทำไมฝรั่งคนนี้เก่งจังเลยคะท่าน เข้าใจสำนวนชาวบ้านอีกด้วย นางกิมไล้ออกปากชม ก็ข้าสอนมาดี ได้อาจารย์ดีซะอย่าง ท่านพระครูถือโอกาสคุย นายวิโก้รีบสนองว่า ครับ ผมโชคดีที่มาพบครูบาอาจารย์ที่ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ คราวนี้คนที่เคยมีอาชีพที่สังคมรังเกียจ กลับไม่เข้าใจที่ฝรั่งพูด ถึงกับโอดครวญว่า ท่านฝรั่งคนนี้เก่งกว่าคนไทย อย่างฉันสิอีก เขาสามารถพูดภาษาไทยแบบยากๆ ให้คนจบป.4 อย่างฉันฟังไม่รู้เรื่อง ชาชานะนะ อะไรก็ไม่รู้ อย่าไปเรียกเขาว่าฝรั่ง เขาชื่อวิโก้ แล้วเขาก็ไม่ได้เก่งกว่าคนไทยอย่างเอ็งเท่าไรหรอก แท้ที่จริงอ่ะ เขาเก่งกว่าคนไทยอีกหลายล้านคนเชียวละ เอ็งเชื่อไหมเขาเป็นชาวต่างชาติที่มาได้ของดีในเมืองไทยไป ขณะที่คนไทยยังไม่รู้ว่าประเทศของตัวมีของดีอะไร ของดีอะไรเหรอจ๊ะ นางกิมไล้ถาม นั่นไงข้านึกแล้วว่าเอ็งจะต้องถามแบบนี้ พวกผู้หญิงก็เหมือนกันหมด เวลาข้าพูดเรื่องนี้ทีไรก็จะถามเป็นเสียงเดียวกันว่า ของดีอะไรหรือเจ้าคะ ส่วนพวกผู้ชายก็ถาม ของดีอะไรหรือครับ นี่แหละยี่ห้อคนไทย มีของดียังไม่รู้ว่าคืออะไร นางกิมไล้กำลังจะต่อว่าท่านตำหนิแต่พวกผู้หญิง ครั้นเห็นท่านตำหนิพวกผู้ชาย ก็เลยไม่ต่อว่า พอดีกับเฒ่าแก่เข้ามารายงาน เฮียจัดการสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว ประเดี๋ยวเขาจะมาส่ง คนเป็นเมียจึงถาม เฮีย เมืองไทยเรามีของดีอะไรหรือ พระเจริญบอกฝรั่ง เอ้ย คุณวิโก้ มาได้ของดีในเมืองไทย ของดีอะไรเหรอครับ บุรุษวัย50ถาม นั่นไง ผัวเองก็เป็นอย่างที่ข้าพูดเหมือนกัน ข้าพูดผิดเสียเมื่อไหร่ ท่านพระครูได้ทีขี่แพะไล่ แม้ได้ทีขี่แพะไล่เลยนะท่าน นี่ถ้าไม่เกรงใจผ้าเหลือง ฉันทุบเข้าให้แล้ว พูดพลางเงื้อง่ามือไม้ อย่าอย่า เอ็งอย่าทำอย่างนั้น ทำไม่ได้นะ ประเดี๋ยวข้าอาบัติ ท่านพระครูรีบห้าม พลันก็นึกถึงธุระขึ้นได้ เอามือล้วงลงไปในย่าม หยิบพระผงออกมาสององค์ เป็นพระสมเด็จกับพระนางพญา แล้วส่งให้เจ้าของร้าน ช่วยเลี่ยมพระสององค์นี้ให้อาตมาด้วย สามีนางกิมไล้รับมาดู แล้วถึงกับตาลุก ท่านครับ นี่ของแท้ทั้งสององค์เลย หาไม่ได้อีกแล้ว นี่โชคดีนะครับ ที่ท่านมาเลี่ยมที่ร้านผม ถ้าเป็นร้านที่ไม่รู้จักกัน เขาเปลี่ยนของท่านแน่ สมมุติว่าอาตมาไม่ได้เป็นเพื่อนกับอากิมไล้โยมจะเปลี่ยนของอาตมาไหม ท่านทดสอบคุณสมบัติทางใจของเพื่อนเขย เปลี่ยนแน่นอนครับ ผมมีของเทียมเป็นกุลุตเลย ร้านทองทุกร้านจะถือคติร่วมกันว่า ไม่โกงไม่รวย ร้านทองที่ไม่โกง ท่านไม่ต้องไปหา รับรองว่าไม่มีอยู่ในประเทศไทย หรือในโลก นี่เป็นความลับของพวกเรานะครับ ผมเห็นว่าท่านเป็นเพื่อนกิมไลเขา จึงได้บอกความลับให้ขอบใจที่ไว้ใจอาตมา แต่ในฐานะที่เป็นบรรพชิต อาตมาขอบิณฑบาตได้ไหม เลิกถือคติไม่โกงไม่รวยเถอะนะ เท่าที่โยมร่ำรวยมากแล้ว ขอให้ทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเถอะ ท่านพระครูขอร้อง เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ในการบอกทางสวรรค์ให้กับญาติโยม ท่านครับ ผมขอเถอะ อย่าให้ผมเลิกล้มประเพณีที่ปฏิบัติตามๆกันมา ตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษเลย ผมทำไม่ได้จริงๆครับ เอาเป็นว่าผมจะโกงให้น้อยที่สุดก็แล้วกัน ผมไม่ได้ทำผิดนะครับ เพราะมันเป็นความพอใจของผู้ซื้อ เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แบบนี้ดีกว่าพวกข้าราชการที่คอร์รัปชัน ช่อสงบังศาสตร์ช่อราชบังหลวง เอาเงินไปปรนเปรอเมียน้อย พวกข้าราชการไทยส่วนใหญ่มักเป็นอย่างนี้ ส่วนผมแค่โกงนิดๆหน่อยๆ และผมก็นำเงินไปทำบุญ เวลาเข้ามาเรี่ยรายสร้างโบสถ์สร้างศาลา ผมทำครั้งละมากๆ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ลูกค้า เพราะผมถือว่าเป็นเงินของพวกเขา คนบางคนไม่เคยทำบุญเลย มีเงินก็มาซื้อทองไปเก็บสะสมไว้ เท่ากับผมทำให้เขาได้มีโอกาสทำบุญ เถ้าแก่แจงเหตุผล เป็นเหตุผลที่ฟังขึ้น เอาเถอะ ถ้าโยมคิดอย่างนั้นอาตมาก็ต้องวางอุเบกขา เป็นเรื่องธรรมดาของปุถุชนที่ต้องทำกรรมทั้งดำและขาว เป็นยังไงจ๊ะ กรรมทั้งดำทั้งขาว นางกิมไล้ถาม ก็กรรมทั้งดีทั้งชั่วนะสิ การโกงเขาเป็นกรรมดำ การทำบุญเป็นกรรมขาว ก็ยังดีกว่าทำกรรมดำอย่างเดียว เอาละ โกงกรรมอะไรฉันไม่เข้าใจหรอก ว่าแต่ว่าท่านได้พระนี่มาจากไหน ของแท้หายากมากนะ หลวงปู่นาควัดระฆังให้มา ท่านเคยรับใช้สมเด็จโต ตอนนั้นท่านเป็นเด็ก ส่วนสมเด็จก็อายุมากแล้ว ท่านเล่าเรื่องสมเด็จโต ให้ข้าฟังจนข้ารู้สึกคุ้นเคย กับสมเด็จทั้งๆที่ เกิดไม่ทันท่าน หลวงปู่นาคบอกสมเด็จท่านสอนวิธีดูพระ ถ้าเป็นพระสมเด็จจะต้องบาง พระนางพญาต้องหนา หมายความว่าผู้ชายต้องบาง คือบางด้วยกิเลส ถ้าหัวหน้าครอบครัวหนา ด้วยกิเลสก็จะเกิดปัญหาครอบครัวตามมา แล้วจะกลายเป็นปัญหาสังคมต่อไป ส่วนผู้หญิงต้องหนา คือหนาด้วยคุณความดี อดทนได้ เพื่อให้ลูกและสามีมีความสุข นี่ เอ็งไม่มีข้าทาสบริวารหรอกหรือ ท่านถามเพื่อนเก่า เมื่อเห็นว่าไม่มีคนรับใช้มาช่วยจัดโต๊ะอาหาร นายวิโก้ลุกขึ้นไปช่วยหล่อน ส่วนเถ้าแก่ลุกออกไปจัดการเลี่ยมพระให้ท่าน ไม่มีจ้ะ ฉันไม่อยากให้คนอื่นมาปะปน กลัวจะมาทำมือสั้นมือยาว งานบ้านฉันทำเองได้ไม่ลำบากอะไร เสื้อผ้าก็ส่งร้านซักรีด นางกิมไล้ตอบ ไม่ใช่เองหึงเถ้าแก่เขาหรอกนะ กลัวเขาจะไปทำกะลิ้มกะเลียกับลูกจ้าง เฮียเขาไม่มีนิสัยอย่างนั้นหรอก ลองทำอย่างนั้นฉันเอาตายเลย เกลียดนักพวกผู้ชายที่ชอบยุ่งกับคนใช้ ทำให้เสียการปกครอง ผู้ชายบางคนนะคะแค่คลำดูไม่มีหางก็ใช้ได้แล้ว ฉันละทุเลศ ไอ้พวกนี้นัก ตายไปมันคงต้องปีนต้นงิ้ว เอ แล้วฉันล่ะ ตายไปต้องปีนต้นงิ้วไหม เพราะฉันเคยเป็นโสเพณี เอาไว้ตายแล้วเองก็จะรู้มาถามข้าข้าจะไปรู้อะไร เพราะข้าไม่เคยเป็นโสเพณี บรรพชิตตอบ ท่านอย่าย้ำมากเลยไอ้คำว่าโสเพณีน่ะ มันกระเทือนใจฉัน หล่อนแทรกพูดไปอย่างนั้นเอง กระเทือนใจหรือ งั้นข้าขอโทษ จะไม่พูดคำนี้อีก ข้าจะเรียกว่าหญิงงามเมืองก็แล้วกัน เพราะโสเพณีแปลว่าผู้หญิงงามเมือง ดีฉันชอบคำนี้มากเพราะมันมีคำว่างาม ฉันชอบอะไรที่มันสวยๆงามๆ ตกลงท่านใช้หญิงงามเมือง แทน โสเพณีนะ ก็ได้ เองไม่รู้อะไรสมัยพุทธกาลนั้น การเป็นหญิงงามเมืองถือเป็นอาชีพที่มีเกียรติ และใช่ว่าจะเป็นกันได้ง่ายๆ ต้องสวยที่สุดในเมืองถึงจะได้รับการคัดเลือก และคนที่คัดเลือกก็ต้องเป็นพระราชา เมืองไหนไม่มีผู้หญิงงามเมืองพระราชา ยังต้อง ไปขอมาจากเมืองอื่น แล้วค่าตัวไม่ใช่ถูกๆผู้ชายจะหลับนอนกับหญิงงามเมืองต้องจ่ายครั้งละ1,000 กหาปณะ เทียบกับเงินไทยกี่บาทละท่าน1 กหาปณะเท่ากับ1 ตำลึงเองคำนวณดูสิ ก็ 4,000 บาท โอ้โหทำไมถึงแพงขนาดนั้น ราคาที่ว่าเนี่ย เมื่อ 2,500 กว่าปีนะ ถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็คงเป็นแสน เองเห็นหรือยังว่ามีเกียรติแค่ไหน นี่ข้าพูดถึงเกียรติในทางโลกเท่านั้นนะ ส่วนเกียรติในทางธรรมนั้น หญิงงามเมืองก็สามารถบรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลได้ ตัวอย่างเช่นนางสิริมาหญิงงามเมืองแห่งนครราชคฤห์ บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ส่วนนางอัมพปาลี แห่งนครเวสาลีเป็นถึงพระอรหันต์ เป็นอีตัวนี่แหละนะบรรลุอรหันต์ได้ นางกิมไล้รู้สึกแปลกใจและคนดีใจ ดีใจที่ได้ฟังเรื่องดีๆมีมงคลจากพระเพื่อนเก่า ก็ใช่นะสิเพราะฉะนั้นเองไม่ต้องน้อยอกน้อยใจ ที่มีอาชีพเป็นหญิงงามเมือง ฉันไม่น้อยใจหรอกตรงข้ามฉันกลับดีใจ ถ้าไม่มาขายตัวฉันก็ไม่ได้เป็นเศรษฐีนี หรืออย่างเก่งก็ได้แต่งงานกับไอ้หนุ่มละแวกนั้น แล้วก็ทำนาหน้าดำไปตามระเบียบ เอาละนิมนต์ท่านฉันเพล เฮียมาถวายเพลท่านก่อน หล่อนเรียกสามี เป็นอันว่านายวิโก้ ต้องทำหน้าที่กล่าวถวายสังฆทาน เพราะคนไทยอย่างนางกิมไล้และสามีกล่าวไม่เป็นเช่นเดียวกับคนไทยอีกหลายล้าน นางกิมไล้ฝากเงินไปให้บิดามารดา 20,000 และไม่คิดค่าเลี่ยมพระจากท่านพระครู นอกจากนี้ ยังเหมารถให้มาส่งท่านกับลูกศิษย์ที่วัดป่ามะม่วงด้วย หวังจะเป็นพระโสดาบันต่อไป ในอนาคต